เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ของที่ได้มาฟรีๆ อาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าที่เราซื้อด้วยเงินซะอีก ดราม่าร้อนระอุสถานอ่าวไทย เมื่อพี่จีนใจดีดี ขายเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที สุดไฮเทค ให้ไทยในราคาหมื่นกว่าล้าน แต่หันไปอีกทาง กลับยกเรือรบคอร์เวต Type ศูนย์ห้าหก ให้กัมพูชาเพื่อนด้านเราไปใช้กันฟรีๆสองลำ งานนี้โซเชียลไทยเดือดปุดๆ คอมเมนต์สนั่นจอ ถามเป็นเสียงเดียวกัน เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เราเสียเงินแทบตาย แต่เพื่อนบ้านได้ของดีไปใช้ฟรีๆ แถมเรือที่ได้ไปเนี่ยไม่ใช่เรือกล้วยๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรือฟรีเกต ที่มีภารกิจหลักคือการปราบเรือดำน้ำซะด้วย ฟังแล้วมันจี๊ดหัวใจไหมล่ะ จีนขายอาวุธให้เรา แล้วก็เอาอาวุธไปให้เพื่อนบ้านเราไปแก้ทางเราซะงั้น นี่มันตบหน้ากันชัดๆ แต่ช้าก่อน โปรดตั้งสติแล้วฟังให้ดีๆ เพราะไอ้คำว่าฟรีเนี่ยมันเป็นแค่คำหวานเคลือบยาพิษ คุณคิดว่ามหาอำนาจอย่างจีน ที่คิดทุกเม็ด คิดทุกดอก เขาจะยอมเสียเปรียบใครง่ายๆเหรอ ไม่มีทาง งานวัดยังมีเก็บค่าที่ แต่นี่คือยุทโธปกรณ์ระดับชาติ เบื้องหลังเรือฟรีสองลำ ที่กัมพูชาได้ไปเชยชมนั้น มันคือข้อแลกเปลี่ยนที่ต้องจ่ายด้วยราคาที่ประเมินค่าไม่ได้ สิ่งที่กัมพูชาต้องเสียไปคืออะไรนั่นแหละครับ ก็ฐานทัพเรือเรียมยังไงล่ะครับ มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า ข้อตกลงให้ฟรีนี้ มันผูกติดมากับสัญญาเช่าฐานทัพเรือเรียมระยะยาว ให้กองทัพจีนเข้าไปใช้งาน จีนจะเข้าไปปรับปรุงพัฒนา และใช้เป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้ เห็นภาพหรือยังครับ กัมพูชาไม่ได้จ่ายเป็นเงิน แต่จ่ายเป็นแผ่นดิน จ่ายเป็นอธิปไตยบางส่วนที่ยอมให้มหาอำนาจ เข้ามาตั้งฐานทัพอยู่บนผืนดินของตัวเอง สัญญาเช่ากี่ปีเนี่ยเหรอครับ สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือ เก้าสิบเก้า ปี เรื่องนี้เขาไม่ป่าวประกาศกันหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่รู้กันในวงใน ทีนี้ลองย้อนกลับมาถามใจคนไทยดูบ้าง ถ้ามีคนมาเสนอดีลแบบนี้ให้เราล่ะ เอาเรือคอร์เวต Type ศูนย์ห้าหก ดี รุ่นใหม่กว่าของกัมพูชาไปเลยสองลำฟรีๆ แต่ขอเช่าฐานทัพเรือที่พังงาหรือสัตหีบสัก ห้าสิบ ปีนะ ให้กองทัพจีนเข้าออกได้สบายๆ ผมถามคำเดียว คุณจะเอาไหม ผมเชื่อว่าคนไทยร้อยทั้งร้อยส่ายหัวปฏิเสธ เรายอมจ่ายเงินหมื่นล้านเพื่อซื้อเทคโนโลยีและความมั่นคง ที่บริหารจัดการได้ด้วยตัวเองดีกว่าได้ของฟรี แต่ต้องแลกกับเสียอำนาจเหนือแผ่นดินเกิด มันคือการเอาเอกราชของชาติไปวางเป็นเดิมพัน เพราะฉะนั้นเลิกน้อยใจได้แล้วครับ ของเราคือการซื้อขายที่โปร่งใสและจบในดีล แต่ของเขาคือข้อผูกมัดระยะยาวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคไปอีกหลายสิบปี เราซื้อเรือ แต่เขาอาจจะกำลังขายชาติโดยไม่รู้ตัวนี่แหละครับ คือราคาของคำว่า ฟรี ที่มันแพงกว่าเงินมหาศาล
เอาล่ะพอเราเข้าใจแล้วว่าของฟรีไม่มีจริง ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่มันที่สุด ไอเรือที่เขาได้ไปฟรีๆแล้วบอกว่าจะเอามาล่าเรือดำน้ำของเราเนี่ย มันทำได้จริงเหรอ ผมบอกตรงนี้เลยนะ มันเหมือนเอาปลาซิวมาไล่ฟัดกับพญานาคกลางมหาสมุทร มันคือมวยคนละชั้น คนละรุ่น คนละเบอร์กันอย่างสิ้นเชิง อย่าให้คำว่าเรือรบปราบเรือดำน้ำมาทำให้เราไขว้เขวครับ เรามาดูกันชัดๆ หมัดต่อหมัดไปเลย ยุคที่หนึ่งดวงตาใต้น้ำ การรบใต้น้ำเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ใครเห็นก่อนคนนั้นชนะ เรือคอร์เวต Type ศูนย์ห้าหก ของกัมพูชา มีโซน่าติดหัวเรือ Bow Mounted Sonar และอาจจะมีโซน่าลากท้าย Towed Array Sonar มาด้วย ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน โซน่าของเรือผิวน้ำเนี่ยมันมีข้อจำกัดมหาศาล เสียงเครื่องยนต์ของตัวเอง เสียงคลื่นผิวน้ำมันรบกวนการทำงานทั้งหมด ต่อให้มีเทคโนโลยีดีแค่ไหน ระยะตรวจจับใต้น้ำที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย ผมให้แบบอวยสุด ๆ เลยนะ ไม่เกิน ห้าถึงสิบ กิโลเมตร นี่คือสุด limit ของมันแล้ว ทีนี้หันมาดูพญานาค เอส ยี่สิบหก ที ของเราบ้าง เรือดำน้ำถูกออกแบบมาเพื่อฟังในความเงียบสงัดใต้มหาสมุทร มันไม่มีเสียงคลื่นมารบกวน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นเหมือนเรือผิวน้ำ โดยเฉพาะเมื่อใช้ระบบ เอ ไอ พี ที่ไม่ต้องติดเครื่องยนต์ดีเซล โซน่าของ เอส ยี่สิบหก ที ทั้งที่ติดอยู่ด้านข้างลำตัว และโซน่าหัวเรือ มันคือหูทิพย์แห่งท้องทะเล ระยะตรวจจับของมันน่ะแหละครับ มันสามารถได้ยินเสียงเรือคอร์เวตลำนั้นได้ตั้งแต่ระยะหลายสิบกิโลเมตร อาจจะไกลถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ก่อนที่เรือลำนั้นจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเข้าสู่แดนประหาร มันคือการเปรียบเทียบระหว่างคนสายตาสั้น ที่พยายามมองหาของในห้องมืด กับนักล่ารัตติกาลที่มีดวงตาอินฟราเรด แค่ยกแรกเกมก็ขาดแล้วครับ ยกที่ สอง อาวุธสังหาร เมื่อเห็นเป้าหมายแล้วก็ถึงเวลาปล่อยของ เรือ Type ศูนย์ห้าหก มีท่อยิงตอร์ปิโดขนาดเล็ก สามร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตรอยู่ สอง แท่น แท่นละ สาม ท่อ เอาไว้ยิงตอร์ปิโดเบาเพื่อโจมตีเรือดำน้ำในระยะใกล้ ย้ำนะครับว่าระยะใกล้ ตอร์ปิโดพวกนี้มีระยะยิงหวังผลแค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น พูดง่ายๆคือเรือ Type ศูนย์ห้าหก ต้องวิ่งเข้าไปจนเกือบจะประชิดตัวเรือดำน้ำถึงจะมีโอกาสยิงโดน กลับมาดู เอส ยี่สิบหก ที ของเราบ้าง พี่เขาไม่ได้มีแค่หมัดแยบ แต่มีหมัดน็อกอยู่ในมือ ท่อยิงตอร์ปิโดขนาดมหึมา ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรที่หัวเรือ สามารถยิงตอร์ปิโดหนักรุ่นใหม่ล่าสุดได้ ตอร์ปิโดพวกนี้ไม่ใช่ของเล่น ระยะยิงของมันไกลถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร เห็นความแตกต่างไหมครับ ในขณะที่เรือกัมพูชากำลังควานหาเรือดำน้ำของเราในระยะ ห้า กิโลเมตร เรือดำน้ำของเราสามารถล็อกเป้าแล้วสั่งลาตอร์ปิโดนำวิถีจากระยะ ห้าสิบ กิโลเมตรได้เลย เรือกัมพูชายังไม่ทันจะเห็นเงา ก็อาจจะโดนสอยร่วงไปแล้ว
ยังไม่หมดครับ เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้มีแค่ตอร์ปิโด มันยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบจากใต้น้ำได้อีก ขีปนาวุธอย่างตระกูล วาย เจ แปดสิบสอง หรือ ซี แปดศูนย์สอง ที่มีรายงานว่าจีนจะขายให้เรามีระยะยิงไกลเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มันคือฝันร้ายของเรือผิวน้ำทุกลำ เรือดำน้ำของเราสามารถปล่อยขีปนาวุธจากใต้น้ำแล้วดำหนีไปเงียบๆ ปล่อยให้ขีปนาวุธวิ่งหาเป้าหมายเอง เรือ Type ศูนย์ห้าหก แทบไม่มีโอกาสจะปลองตัวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเอาเรือคอร์เวตมาล่าเรือดำน้ำน่ะ มันก็พูดได้ครับ แต่ในความเป็นจริง มันคือเหยื่อที่กำลังวิ่งหาผู้ล่าชัดๆ
เกมการรบสมัยใหม่ มันไม่ใช่หนังบู๊ที่พระเอกจะลุยเดี่ยวเข้าไปกลางดงศัตรูนะครับ การที่ใครบางคนบอกว่าก็เอามันมาดวลกันตัวต่อตัวสิ ผมบอกเลยว่านั่นคือความคิดของคนที่ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การรบทางเรือเลยแม้แต่น้อย เรือดำน้ำโดยเฉพาะเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทย จะไม่มีวันออกปฏิบัติการอย่างโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาแน่นอน มันคือหมาป่าที่ออกล่าเป็นฝูง และมีฝูงบินอินทรีคอยคุ้มกันจากฟากฟ้า ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ทันทีที่เรือคอร์เวต Type ศูนย์ห้าหก ของกัมพูชา เคลื่อนทัพออกจากน่านน้ำของตัวเองเพื่อทำภารกิจล่าเรือดำน้ำที่พวกเขาใฝ่ฝัน ภาพแรกที่พวกเขาจะต้องเจอก่อนเลยคืออะไรครับ ไม่ใช่เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที หรอกครับ แต่เป็นฝูงบินขับไล่คริปเพื่อน สามสิบเก้า ซี ดี ของกองทัพอากาศไทยที่ทะยานขึ้นจากสนามบินทางภาคใต้ บนปีกของคริปเพื่อนเหล่านั้น มันไม่ได้มีแค่ระเบิดหรือปืนกล แต่มีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ อาร์ บี เอส สิบห้า ที่มีระยะยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร คริปเปิลสามารถบินลาดตระเวนในระยะที่ปลอดภัย แล้วล็อกเป้าเรือกัมพูชาได้ก่อนที่เรือลำนั้นจะทันตั้งตัวด้วยซ้ำ แค่ด่านแรกก็แทบจะผ่านไปไม่ได้แล้ว เอาละ สมมุติว่าเรือกัมพูชารอดจากฝูงบินคริปเป็นมาได้ ด่านต่อไปที่ต้องเจอคืออะไรครับ คือหมู่เรือพิฆาตของกองทัพเรือไทย นำทัพโดยเรือหลวง ภูมิพล อดุลยเดช เรือหลวงตากสิน และเรือหลวงนเรศวร เรือรบเหล่านี้คือป้อมปราการลอยน้ำ พวกเขามีทั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัย มีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบฮาปูน มีจรวดป้องกันภัยทางอากาศ อี เอส เอส เอ็ม พวกเขาจะสร้างกำแพงเหล็กขึ้นมา เพื่อคุ้มกันพื้นที่ปฏิบัติการของเรือดำน้ำ เรือคอร์เวตไกรศูนย์ห้าหก ที่มีขนาดเล็กกว่า และมีอาวุธด้อยกว่า จะกลายเป็นเหมือนเรือบดที่พยายามจะฝ่าพายุไต้ฝุ่น การจะผ่านหมู่เรือพิฆาตเหล่านี้เข้าไปเนี่ย มันแทบจะเป็นภารกิจฆ่าตัวตายแล้วครับ และหลังกำแพงเหล็กเหล่านั้น ในความลึกในความเงียบสงัดสงบ คือที่อยู่ของพญานาค เอส ยี่สิบหก ที ของเรา เรือดำน้ำจะทำหน้าที่เป็นนักฆ่าที่คอยรอเก็บตกเหยื่อที่หลุดลอดเข้ามา มันไม่ต้องไปวิ่งไล่ใครให้เหนื่อยเลย มันแค่นอนรอเงียบๆอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ใช้โซนาฟังการเคลื่อนไหวของทุกสรรพสิ่ง แล้วเมื่อเหยื่ออย่างเรือ Type ศูนย์ห้าหก หลงเข้ามาในระยะสังหาร ทุกอย่างก็จะจบลงในพริบตาด้วยตอร์ปิโดเพียงนัดเดียว เห็นภาพไหมครับ การที่กัมพูชาจะส่งเรือคอร์เวตลำเดียว หรือแม้แต่สองลำ เข้ามาเพื่อล่าเรือดำน้ำไทยในอ่าวไทย
มันไม่ใช่แค่เรื่องยาก แต่มันคือความเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ มันเหมือนการส่งหน่วยทหารราบที่มียศจ่าสิบเอกสองนาย เข้าไปบุกค่ายทหารที่มีทั้งกองพันรถถัง หน่วยรบพิเศษ และการสนับสนุนทางอากาศ มันคือการเอาเหยื่อมาส่งให้ถึงปากฉลามชัดๆ เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่ว่าได้เรือฟรีมาปราบเรือดำน้ำไทยน่ะปล่อยให้เขาฝันหวานไปเถอะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง มันคนละเรื่อง
เมื่อเรามองลึกลงไปให้ไกลกว่าแค่การเปรียบเทียบอาวุธ หรือความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เราจะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ภาพของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มีมหาอำนาจอย่างจีนเป็นผู้เดินหมากอยู่ และในเกมนี้ทั้งไทยและกัมพูชาอาจจะเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งบนกระดานหมากรุกที่ใหญ่กว่าที่เราจินตนาการ คำถามที่แท้จริงไม่ใช่ทำไมจีนถึงให้เรือกัมพูชาฟรี แต่ต้องถามว่าจีนทำแบบนี้เพื่ออะไร คำตอบมันชัดเจนอยู่ในตัวของมันเองครับ จีนกำลังดำเนินยุทธศาสตร์สร้อยไข่มุก หรือ String of Pearl Strategy อย่างต่อเนื่อง นั่นคือการสร้างเครือข่ายฐานทัพและท่าเรือทางทหารของจีน ไล่ตั้งแต่ทะเลจีนใต้ผ่านช่องแคบมะละกา ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดียและตะวันออกกลาง การได้ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชามาไว้ในครอบครอง มันคือการปักหมุดไข่มุกเม็ดสำคัญ ที่ทำให้จีนสามารถแผ่อิทธิพลทางทหารเข้ามาในอ่าวไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มรูปแบบ เรือคอร์เวต Type ศูนย์ห้าหก ที่จีนให้กัมพูชานั้น มันไม่ใช่ของขวัญจากใจจริง แต่มันคือเครื่องมือที่จีนใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ หนึ่ง เป็นข้ออ้างในการเข้าใช้ท่าเรือ การให้เรือรบก็ต้องมีการฝึก การซ่อมบำรุง การส่งกำลังบำรุง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้ออ้างชั้นดี ที่จะทำให้กองทัพจีนสามารถส่งกำลังพลและเรือรบของตัวเองเข้าออกฐานทัพเรือเรียมได้อย่างชอบธรรม โดยไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ สอง สร้างบุญคุณและอำนาจต่อรอง การให้ของฟรี คือการสร้างบุญคุณทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต หากจีนต้องการการสนับสนุนจากกัมพูชาในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ หรือเรื่องอื่นๆ กัมพูชาก็ยากที่จะปฏิเสธได้ มันคือการเมืองแบบพี่ให้น้องก็ต้องช่วย สาม สร้างความระแวงในกลุ่มอาเซียน การกระทำเช่นนี้ยังเป็นการบ่อนทำลาย ความเป็นเอกภาพของอาเซียนอีกด้วย มันสร้างความหวาดระแวงระหว่างไทยกับกัมพูชา ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชา ทำให้ประเทศในภูมิภาคต้องหันมาพะวงกับเพื่อนบ้านของตัวเอง แทนที่จะรวมตัวกันเพื่อต่อรองกับมหาอำนาจ นี่คือยุทธวิธีแบ่งแยกแล้วปกครองที่คลาสสิกที่สุด ดังนั้นเรือรบสองลำนั้น แท้จริงแล้วอาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อคานอำนาจกับไทยโดยตรง แต่มันคือม้าโทรจันที่จีนส่งเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่ภูมิภาคนี้
ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่เรือคอร์เวตของกัมพูชา แต่เป็นเรือรบพิฆาต และเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของจีนต่างหาก ที่อาจจะมาจอดเทียบท่าอยู่ที่ฐานทัพเรือเรียมในอนาคต สำหรับประเทศไทย การจัดหาเรือดำน้ำ เอส สองหก ที นั้น จึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ เพื่อเอาไว้อวดหรือข่มขู่เพื่อนบ้าน แต่มันคือการสร้างหลักประกัน และอำนาจในการป้องกันปราม หรือ deterrence ที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำมาเพื่อรบกับกัมพูชา แต่เรามีไว้เพื่อบอกกับผู้เล่นตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังว่า น่านน้ำอ่าวไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นของใคร นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงและอธิปไตยของชาติในระยะยาว ซึ่งมันมีค่ามากกว่าเรือฟรีลำไหนในโลก
มาถึงบทสรุปสุดท้ายของมหากาพย์นี้กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกไปในทุกมิติ ทั้งเบื้องหลังของฟรีที่ต้องแลกด้วยอธิปไตย การเปรียบเทียบอาวุธที่เหมือนมวยคนละรุ่น ยุทธศาสตร์กองเรือที่เรือดำน้ำไม่ใช่หมาป่าเดียวดาย และเกมการเมืองระดับโลกของพญามังกร เราจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าแค่ ใครได้ใครเสียระหว่างไทยกับกัมพูชา สิ่งที่เกิดขึ้นมันสอนให้เรารู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ของฟรีไม่มีในโลก และทุกการกระทำของชาติมหาอำนาจ ล้วนมีวาระซ่อนเร้นอยู่เสมอ การที่คนไทยบางส่วนรู้สึกเดือดดาลและน้อยใจในช่วงแรก มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ แต่อารมณ์ความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงระดับชาติได้ เราต้องมองด้วยข้อมูล มองด้วยเหตุผล และมองด้วยสายตาทางยุทธศาสตร์ การตัดสินใจของประเทศไทยในการซื้อเรือดำน้ำด้วยเงินของเราเอง มันคือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่า เราคือผู้กำหนดชะตากรรมความมั่นคงของตัวเอง เราไม่ต้องไปติดหนี้บุญคุณใคร เราไม่ต้องเอาแผ่นดินไปแลกเปลี่ยนกับเศษเหล็ก และเรามีอิสระในการใช้ยุทโธปกรณ์ของเรา เพื่อปกป้องผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่เงินซื้อได้ นั่นคืออิสรภาพและอำนาจอธิปไตยที่สมบูรณ์ ในทางกลับกัน การรับของฟรีของกัมพูชา อาจจะดูหอมหวานในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันคือการลากตัวเองเข้าไปอยู่ในวงโคจรของมหาอำนาจอย่างเต็มตัว มันคือการเดิมพันที่อาจจะทำให้ชาติสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปทีละน้อย จนในที่สุดก็อาจจะกลายเป็นเพียงฐานทัพหน้าของมหาอำนาจเท่านั้นเอง ดังนั้นเราในฐานะคนไทยควรจะมองข้ามดราม่าเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นตามหน้าสื่อไปได้แล้ว ไม่ต้องไปกังวลว่าเรือคอร์เวตสองลำนั้นจะมาทำอะไรเราได้ เพราะอย่างที่เราวิเคราะห์กันไป ศักยภาพของกองทัพไทยโดยรวมนั้นเหนือกว่าในทุกมิติ แต่สิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบ คือการเคลื่อนไหวของผู้เล่นตัวจริงที่อยู่ในฐานทัพเรือเรียมต่างหาก
บทเรียนครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า การลงทุนในกองทัพ การพัฒนายุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย และการสร้างอำนาจป้องปรามที่น่าเกรงขาม มันไม่ใช่เรื่องของการรังแกใคร แต่มันคือหลักประกันที่จะทำให้เราสามารถยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี สามารถเจรจาต่อรองได้อย่างเท่าเทียม และสามารถรักษาผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติเอาไว้ได้ ท่ามกลางคลื่นลมที่เชี่ยวกราดของสมรภูมิการเมืองโลก จับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชม เพราะเกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้น และสมรภูมิที่แท้จริง มันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะ สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เห็นภาพความวินาศสันตโรที่ชายแดนไปแล้วใน part แรก คราวนี้เรามานั่งจับเข่าคุยกันถึงหนังคนละม้วน ที่จีนกับกัมพูชาพยายามฉายกลบเกลื่อนความจริงกันบ้าง พอนิวยอร์กไทมส์ตีข่าวใหญ่สะเทือนโลกขนาดนี้ แน่นอนว่าสองประเทศนี้ต้องรีบออกมา action เริ่มที่ฝั่งกัมพูชาก่อนเลยครับ พอโดนจับได้คาหนังคาเขาว่ารับอาวุธล็อตใหญ่มาปุ๊บ ก็รีบออกมาแก้ต่างแบบฟังแล้วอยากจะดีดมากอกใส่ เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ โอ้ย อาวุธพวกนี้น่ะมันเป็นของเหลือจากการซ้อมรบร่วมกับจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจ้ะ คุณพระ ของเหลือ เหลือเยอะขนาด สี่สิบสอง ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะ นี่ซ้อมรบกันหรือซ้อมก่อสงครามโลกครั้งที่ สาม ครับเนี่ย มันเป็นคำแก้ตัวที่โคตรจะไม่สมเหตุสมผล ของเหลือซ้อมรบที่ไหนกันที่ต้องใช้เครื่องบินลำเลียงยักษ์วา ยี่สิบ ขนมาถึง หก ลำ แล้วของเหลือที่ว่าเนี่ยมันดันมาอยู่ถูกที่ถูกเวลา คือเวลาที่จะใช้ยิงถล่มเพื่อนบ้านได้พอดีเป๊ะ นี่มันไม่ใช่ของเหลือแล้วครับ นี่มันคือของสั่งทำพิเศษชัดๆ ตัดภาพมาที่พี่ใหญ่ กระทรวงกลาโหมของจีน พอโดนพาดพิงเต็มๆ ก็รีบออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง ตั้งโต๊ะแถลงบอกว่า เราไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาเพื่อใช้โจมตีไทยนะ ช้าก่อน คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ดีๆนะครับ มันคือการเล่นคำของมหาอำนาจ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ส่ง แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ส่งให้ใช้โจมตีไทย เห็นความแตกต่างไหมครับ มันเหมือนเรายื่นมีดที่คมกริบใส่มือเพื่อนที่กำลังทะเลาะกับคนอื่นอยู่ แล้วบอกว่า เฮ้ย อย่าเอาไปแทงใครนะเพื่อน แต่ในใจก็รู้อยู่เต็มอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จีนกำลังเล่นบทคนมือสะอาด แต่หลังฉากคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ นี่คือการปัดความรับผิดชอบที่แยบยลและเลือดเย็นที่สุด แต่กรรมมันติดจรวดครับคุณผู้ชม ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันวิ่งไวกว่าแสงคำแก้ตัวสวยหรูมันใช้ไม่ได้ผล เพราะมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้จากนักสังเกตการอิสระ และองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Fortify Rights ที่ลงพื้นที่เก็บข้อมูล และพวกเขายืนยันตรงกันเป็นเสียงเดียวว่า อาวุธส่วนใหญ่ที่กัมพูชายิงถล่มใส่แผ่นดินไทยนั้น ผลิตในประเทศจีน โป๊ะแตกเสียงดังลั่นไปทั่วโลก มันคือหลักฐานคาตาที่มัดตัวทั้งจีนและกัมพูชาจนดิ้นไม่หลุด เศษซากจรวดที่ตกในบ้านคนไทย ปลอกกระสุนที่เกลื่อนกลาดอยู่ชายแดน มันมีตรา Made in China ประทับอยู่ มันคือใบเสร็จที่ฟ้องว่าใครคือคนจ่ายเงินค่ากระสุนในสงครามครั้งนี้ และสิ่งที่ทำให้จีนต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจนแทบสำลัก ก็เพราะพฤติกรรมสองหน้าของตัวเอง ในขณะที่มือหนึ่งกำลังแอบส่งอาวุธให้กัมพูชาลับๆ แต่อีกด้านหนึ่ง ปักกิ่งกลับพยายามสร้างภาพเป็นคนกลาง ผู้สร้างสันติภาพ พยายามผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิง คุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับ มัน
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ